ขอแรก
ไอ เซกา
ครับ
ที่ตรงนี้คือที่ที่เราคอยดูแลอยู่เราเก็บเงินทุกแก๊งที่เข้ามาที่นี่
อ๋อ
แก๊งเราก็เก็บ
เพื่อ ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ก่อนหน้านี้กูไปอยู่ไหนมา
ก่อนหน้านี้ผมพักงานอยู่ครับพักงานยาวๆเลย
อยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่ครับอยู่คนเดียว
แล้วคุณมาที่นี่จะเอายังไงต่อจะอยู่นี่อีกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมต้องมาทำหน้าที่แทนน้องชายผมครับมาดูแลผมจะทำให้ดีที่สุดที่ผมจะทำได้ครับ
ครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ ยินดีครับ
คนนี้ชื่อเซกา
ผมรู้จักแล้วครับทำความรู้จักกันแล้วครับ
ใช่ครับทำความรู้จักไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับ BTD ใครไปเนี่ย
ไปเป็น mentor เขาอยู่
โอเคโอเคเอาไปก่อน
หนุ่มแม่งไรอยากออกสนามบินกูรู้ท่าแล้ว
วิ่งไล่แปะเรียบร้อยเอาแล้วครับ
ล่าสุดคือเขาก็
โอ้ BTD 100%เลย
แดงซุนแดงซุนแดงซุนอยู่
โอ้ยสีแดงนี่มันตัวแข็งนี่หว่า
เอาดูเลยใครล้มก่อน
ตัวเดียวตัวเดียวไปแล้ว
เรียบร้อย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งสุดกลับแดงซุน
เรียบร้อยแตกสอง
แตกสองแล้วฟ้าแตกสองแล้ว
BTD ล้มไปอีกหนึ่ง BTD ไม่ใช่ BTD
คนภาคเยอะนะ
ฟ้าก็ล้มล้มสามสาม
ไปล้มพับไปแล้วล้มพับไปแล้วล้มพับไปแล้วใส่
สี่ล้มห้าเยอะจังวะ
สกายบูดูเหมือนจะเยอะกว่าสกายบูดูเหมือนจะเยอะกว่า
สามสามสุดท้ายสามสาม
ยังไงยังไง
ได้
ยังไง
แดงได้แดงได้
เฮ้ย
เยอะกว่าเฮ้ยมาดิวะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เออเออ
สวยสวยเออ
พูดว่าอะไรตอนนั้นพี่มาไม่ทัน
ไอโอฟัง
ไอโอฟังมา
มันพูดว่ามันจะเอาเรา มันคาใจวันที่เราไปตะคอกใส่มัน
ที่มันวอร์โซน
วันที่วอร์โซน
คือได้ยินที่มันพูดใช่ไหม
ใช่
บอกมันว่ากูรู้แล้วกันมึงไม่ต้องรู้หรอกว่าใครบอกกู
คือเราเอามันได้ตั้งแต่ที่มันคิดจะเอาพวกอื่นมาตีเราแล้ว
อืม
ใจพอเปล่า
ทำไมคือแบบว่าตอนนั้นมันมีไฟแล้วอยากพูดอะไรก็พูดได้อะ
ไฟมันมีไงเพื่อนแบบยืมมือยืมตีนคนอื่นมา
เพื่อนเยอะ
มีไฟไง
เลยอยากไป
แบบไปยืมคนอื่นมาเยอะ
เราแข่งตัวเองไม่มีอ่ะนึกอยู่เขานึกอยู่
โอเคโอเคให้เวลานึกแล้วกัน
นึกออกไหม
นึกนานไปเปล่า
เอ้ยเสียเวลาเนี่ย
นานสงสัยต้อง
อันนี้แบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย กูว่ากูนั่ง
ให้เขาปรึกษากันก่อนให้เขาปรึกษากันก่อน
ไม่มัน
ออกว่าไง
ชัดเจนอยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องปรึกษาหรอก
ต้องแบบทรงนักเลงใส่เข้าไปแล้วจังหวะนี้
คือผมก็ไม่ได้จะ นักเลงอะไรหรอกนะแต่ เราหาเรื่องเองนี่
วันนั้นมันมีไฟไงเพื่อนก็แบบว่าอยากโดน
แบบคนเต็มสล็อตมีไฟแบบลุกพล่าน เป็นไงล่ะไอ้สัตว์
ไปลุกไปลุก
หน่อย
ดูที่หน้า
หน่อยแดก
น้องไม่
หน่อยแดก
ตอนเอ้ยไม่ตอนนี้หมดหมดแล้วมั้งเนี่ยไฟอ่ะ
เยี่ยมหมด
อยู่ไม่ยาวเลยกูนี่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงสรุปเรื่องอะไรครับคุณโคบา
มึงอะต้องคุยกันเองมึงหาเรื่องกู
เลยครับ
หาเรื่องอะไรครับหาเรื่องอะไรครับใจเย็นก่อนได้ไหม
โอเคผมจะไล่ฟังจะไล่ฟังนะ
น่าจะเย็นที่สุด
คือเขาขับรถมาชนคนผมใน war zone ถูกไหมผมตอนนั้นก็คือโดนชนก็โมโหเดินไปก็แบบพูดแบบเหมือนมีขึ้นเสียงโมโหเขาขอโทษผมก็โอเคได้ไม่มีอะไรเพราะถือว่าไม่เห็นหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเหมือนเขาติดใจเหมือนอยากจะเอาแก๊งผมเพราะว่าผมขึ้นเสียงใส่เขาใน war zone
อ๋อไอ้ร้านเหรอ
ไม่นานมาเนี่ย
เมื่อไม่กี่วันนั่นแหละมา
แต่เรื่องใน war zone นี่คือแบบว่า
คือมันนานแล้วแต่เราอยากกุเองไง และเรื่องมันเป็นเรื่องได้ไงก็ว่ากะจะปล่อยแล้วนะ ไม่รู้ไฟอะไรไปโดนใจ
งั้นผมขอคุยกับน้องๆผมแป๊บนึงนะ
ให้เวลา
นาทีเดียวพอนะ
ไม่
เป็นคนมาหาเรื่องเอง
พี่โคบาเดี๋ยวเขาก็เยี่ยวแตกหรอกเดี๋ยวเขา
ผมออกไม่ได้
ที่ชอบ
นา
ทีเดียวเขาคิดทันไหมน่ะ
ขอรถนั่นน่ะขอรถนั่นน่ะ
นานแล้ว
ผมมีรถเยอะเลยมาผมจนเลย
ไฟน่าจะมอดแต่โดนไป60น่าจะมอด
มอดเร็วมอดเร็ว
จนเลย
โทษทีครับคนจนมันอึดครับคนจนมันอึดครับ
เดี๋ยวตอนมากินไข่เดี๋ยวมาเล่นหลังไม่อย่างไรนะเดี๋ยวพี่รอ
ได้พี่พูดเลยผมยืนฟังเดี๋ยวพวกผมยืนฟัง
มันคุยแค่อะไรนานจังวะ
ไปถามเลยเสียเวลา
ไปถามไปเกิน1 นาทีนั่นน่ะพี่ชายไป
เป็นช่วงแม่งเลย
คือตอนนี้คุณโคบาติดใจเรื่องไอ้ที่มันจะไปอุ้มใช่ไหม
ใช่มันบอกมันจะเอาชีวิตผมไง
มันได้พูดตอนไหนครับ
พี่โอ
ใครได้ดูพูดดิ
พี่โอมันคุยกับพี่โอ
หน้าโรงพยาบาล
คุยกันหน้าโรงพยาบาลพวกผมก็อยู่
เฮ้ยไม่ต้องมาถามหรอกว่าได้รู้ที่ไหน
พูดก็รู้กันอยู่
เออ
เอามึงฟังนะเอาเป็นว่าคุณรู้จริงแค่นั้นแหละ
รู้จริงพูดก็พูดเลยไม่ต้องไปหาหรอกไม่ต้องหลักฐานอะไรขนาดนั้น
ความลับไม่มีในโลกหรอกครับแค่นั้นแหละ
ครับผมใช่ใช่ใช่
โอ้
ผมไม่ได้พูดนะ
เอาเป็นว่ากูรู้มาแล้วกันมันกูคงไม่มาหาเรื่องใครเขามั่วซั่วหรอกมึงก็รู้ตัวกูดี
เรียบร้อยจิ้มกูไอ้สัตว์
มึงไปใส่สูทมาเรียกพวกกูเลยไป
กูไม่คุยแล้วแค่นั้นแหละ
กูหมดเวลา แค่นี้เลย
เอาแม่งเลย
เหลือไว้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 
เหลือพอ
พอพอ
พอ พอ
พอแล้วปื้มพอแล้ว
ไปใส่สูตรมานะ
จำเบ้าหน้าเพื่อนไว้จำหน้ากูไว้ด้วยแค่นั้นแหละ
พูดไว้ก็รับ
จำแก๊งไว้ด้วยทศกัณฐ์อ่ะ
จอ
นั่นแหละ
พูดไว้เอง
โด
พวกเราไม่เคยโดนเล่นไอ้เหี้ยทำไม
ตั้งไว้ให้ได้แล้วกัน
คนเยอะแล้ว
อะไรพูดไว้ที่บอกไม่ได้พูดนะ
คนเยอะแล้วคือเขิมมา
แล้วก็อย่าบ่นว่าไม่ได้พักกันนะครับ หาเรื่อง
พวกคุณ
เคลียร์เรื่อง
เองนะ
คุณสั่งมา
พวกผมไม่ได้ติดใจอะไรกันอยู่แล้วนะ แบบไป
ผมพร้อมเสมอ
เก่ามา
เรื่องจบแล้วยัง
พี่แบทพอแล้วพี่แบท
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่แบทพอแล้วพี่แบท
แง้มแง้มบ๊ายบายเจอกันครับ
ไปพวกเราแยกเลย
จุ๊บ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 
หัดใส่สูตรมาไอ้เหี้ย
ไปดีกว่าเฮ้ยกลัวไปดีกว่าไปดีกว่าแยก
ใจเย็นพี่
เพราะว่าตอนนี้ให้ผมไป เล่นกับผมไม่ไหวจริงยอมรับสภาพ
ไม่ไหวเหรอ
ใช่ครับยอมรับสภาพครับเทียบไม่ได้ครับ
จะลงโทษไงดีกับคน ปากห้อยอย่างเงี้ย
ผมเพราะผมก็มีส่วนผิดครับเอาน้องไม่อยู่ครับ ถ้าขอรับทั้งแก๊งผมขอเป็นผมกับน้องผมพอสองคนในตัวผมมีสนับ
แก๊งคุณก็สร้างมาทุกอย่างแล้วสร้างมาตั้งเยอะเลยไม่น่ารีบเห่าไปหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ผมเสียดายแทนจริง
ก้าวพลาดครับ
ผมต้องการเงิน5 ล้าน
5 ล้านน่าจะมีไม่ถึงครับมีอยู่ประมาณ3.5 ล้านได้ไหมครับ หมดแล้วจริงๆก็ว่าเพิ่งเสียไปล้านหนึ่งถ้าตอนนั้นยังได้อยู่4.5 ล้านครับขอสัก3.5 ล้าน 3.8 ล้านก็ได้ครับหมดแล้วจริง
นั้นผมเอาแค่3 ล้าน
เราคุยกันก่อนไหมล่ะ
เราเอามันมาทำงานไหม
เอางี้ดีกว่า
เอาเหล็ก 50,000อย่างเงี้ยอยากให้มันจีเหล็กให้เราวันละพันอย่างเงี้ยแล้วให้มันครบ50,000เหล็กเอาเหล็กดีกว่าไหมเอาไม่เอาตังค์เพราะว่ามันใช้ตีอาวุธแน่นอน
20,000ได้ปะล่ะ
เหล็กใช่
20,000
ผมมีทางออกให้
ครับผมยินดีรับฟังครับ
ผมจะเอาเงินแค่3 ล้านและเหล็ก10,000แท่งให้สุดๆแล้วผมให้ตีฟรี
ขอลดอีกเหล็กอีกนิดนึงได้ไหมครับ 7,000ก็ได้ครับ
เงิน3 ล้าน กับเหล็ก 8,000
เอาไงทุกคน 8,000 ไหวไหม
ไหวพี่ได้
โอเคครับคุณโคบาขอบคุณมากครับเอาแบบนี้ก็ได้ครับคุณโคบากระเป๋าเลขอะไรครับ
ถือว่าผม
ขอบคุณมาก
ใจดีสุดแล้วครับอย่าว่า
เท่านี้ก็สุดๆแล้ว
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยบุญคุ้มกี่รอบแล้ววะกับเรื่องรถเนี่ย
หลายรอบแล้วนะมึงอ่ะหลายรอบแล้วนะ
เรียกมันลงมาดิ
ลงมาดิ
เห็นมึงขับรถหลายคันแล้วนะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ลงมาเร็ว ยิงทิ้งไปเลยยิงทิ้งไปเลยยิงทิ้งไปเลย
ไปโทษ
เฮ้ยมึงไม่เห็นรถเหรอไม่เห็นคนเหรอ ฮะ
มึงเป็นที่อะไรอ่ะ
มึงไม่เห็นคนเหรอ
ไม่หายเลงวะ
ประเด็นคือไม่นะคือชนกระทั่งแอดก็ยืนอยู่
ผมไม่คิดว่ามันเร็วขนาดนี้
ไม่ก็ไม่ควรไปขึ้นป่ะ
เรียบร้อยครับคุณโคบา เดี๋ยวเหล็กให้เวลากี่วัน
อาทิตย์หนึ่งเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอโทษแทนน้องชายผมด้วยครับ
ได้ครับ
ทุกคนด้วยครับขอโทษทุกคนครับ
ครับไม่เป็นไร
ครับผม
ครับผม ไอเสื้อดำมันอยู่ไหนวะไอขี้มันขับรถขี้เหรอวะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดมันจบสันติวิธีไม่ได้กูจะมาคุยแทนนั่นแหละ ก็ตอนแรกจะมาคุยกับโคบาเฉยก็เห็นว่าเพราะว่าทศกัณฐ์นี่ก็แก๊งเพื่อนแล้วก็แก๊งหลานกูก็อยู่ในนี้ถูกไหมตีกับแก๊งน้องกูอีกในนั้นก็น้องกูซะส่วนใหญ่ กูก็ไม่โอเคก็ต้องมาคุย ใช่ รู้มันชัดเจนอยู่แล้วมันทำตัวมันเองอ่ะมันปากหมาไอ้นั่นน่ะน้องมันปากหมาจริงที่กูจะมาคุยก็บอกว่ามึงใจเย็นได้ก็ใจเย็นปล่อยได้ก็ปล่อยบางเรื่องอ่ะ
บางครั้งก็ต้องมีอะไรสั่งสอนบ้างไม่งั้นมันก็จะ ไม่รู้จักอยากทำอะไรก็ทำอยาก พูดอะไรก็พูด
บอกน้องไปแล้วว่านี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงให้ไปแล้วกัน
นั่นคือถือว่าผมใจดีกับมันละ ผมไม่เอาชีวิตมันทั้งแก๊งถ้าผมทำผมก็ทำได้แต่นี่คือผมเห็นใจเอ๊ะไม่มีอะไรแล้ว
ก็เรียบร้อย
เราอาจจะต้องเป็นสภากันดูแลแก๊งต่างๆในเมืองนี้ คิดว่าทศกัณฐ์เราอ่ะไม่ได้ยุบหรอก แต่เราจะแค่พักแก๊งคราวนี้คืออยากจะให้ทุกคนคือถ้าเป็นสภาไหนคืออยากจะให้อย่างหนึ่งคืออยากให้ทุกคนมีระเบียบมากขึ้นไปตามเวลาแล้วอยากให้ฟังกันแบบเหมือนรู้ใจกันนะว่าควรทำอะไรทำอะไรแบบไม่ต้องให้บอกมากอะเพราะยังไงเราก็รู้ใจกันอยู่แล้วอะตอนนั้นเป็นแก๊งไงแต่ถ้าเราเป็นสภาคือมันต้องดีกว่าเดิมอ่ะคือมันต้องมีคุณภาพอะเราเป็นหนึ่งเดียวอยากให้ดูแลกันช่วยกัน ช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่าง
พร้อมครับพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
แล้วก็เวลาคุยอะไรกันอยากให้มีเหตุผลกันมากขึ้น อารมณ์เอาไว้ลองๆกันหน่อย
เราดูแลแก๊งอื่นด้วยเวลาตีกันอะไรแบบเนี้ยเรา
ก็ไม่
เราเป็นกลาง
เขาทำใช่เป็นส่วนเป็นกึ่งกลางให้เขาอะ
ได้วะลองดิ เฮ้ยไม่แพ้ตายวะเนี่ย ผมได้นะ ไม่จะดีประเทศว่ะ
ปัง
โอ้โห ฮัลโหล
เขาจะเล่นในนี่กันปล้นแก๊ง
ใครปล้นอ่ะ
แกเราจะไปปล้นเขาเข้าใจปะ
เอ้า
เหรอ เดี๋ยวได้ยินเปล่า เฮ้ยผมคุยกับคุณน่ะได้ยินเปล่าไม่ได้ยินว่ะ
เลยโดนไปเลย
มั่นใจนะ ไม่ใช่ต้องไปรับผิดชอบของมันนะไอ้สัตว์
ทำอะไรครับผม
คุกเข่าหน่อย อ่ะในตัวมีเงินเท่าไหร่อ่ะ
ผมมีอยู่5,000อ่ะตอนแรกจริงๆอ่ะ
โอเคครับงั้นผมเอา 4,000หยิบมา
ได้ครับ
ยังไงคุณก็ไปบอกแก๊งคุณนะว่าคุณโดนปล้นอ่ะเตือนกันไว้
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
บอกด้วยว่า
ว่าไงนะ
ไม่เจ็บ เฮ้ย
นะกูมา
ทักถามกันทักถาม ผมเรียกเร็วดิ เดี๋ยว เหรอ ไปเลื่อน ไปเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนเหรอ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
คุกเข่าหน่อย
ว่าไงครับพี่
คุกเข่าคุกเข่า
โอ้พี่อย่าปล้นผมเลยพี่
มี5,000เองเหรอไอ้หนุ่ม
ใช่ใช่ครับพี่
กูสงสารเลย
ลุกขึ้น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 พอพอพอลุกขึ้น ไม่เอา
แค่หยอกเล่นอ่ะ
ไปไปไปตังค์เขาน้อยไม่เล่นไม่เล่น
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ผมโดนชนแน่นอน มัน
โดนแก๊งขี่อะไรครับขี่ BM เหรอ
นี่เลย ไม่รู้เขาอุ้มอ่ะเขาอุ้มกันนะแล้วเขาก็ชนผม
เขาอุ้มกัน
ชนผมตรงที่เก็บรถอ่ะ
แก๊งผมไม่มีติดประตูนะ
ได้ทั้งสองประตูสี่
รู้แล้วโอเคโอเคเก็บแป๊บนึงพี่เราหน้ากระเป๋ารถ1,000นะครับค่ารักษา
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใจเย็น ไม่ผมทำอะไรผิดอ่ะ
คุกเข่าหน่อยคุกเข่าหน่อย
ไม่เอา
เร็ว
เร็ว
พวกเขา
ปล้นปล้นปล้น
ยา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 
เอาเลย อย่าวิ่ง
ขอปล้นขอปล้นคุกเข่า
คุกเข่าจะปล้น
ผมทำอะไรผิด
ไม่ขอปล้นขอปล้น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 ขอปล้นขอปล้นไม่ใช่ฆ่าเอ้ยขอปล้นโอ้โห
มันมีรถระเบิดปะ
ได้ได้โอ้โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่น่ารอด
ผมว่ารอดว่ะ
ตายไอ้เนี่ยตาย
ไหวไหว เห็นไหมบอกแล้วว่า ไม่ตายหรอก
สภาพขนาดนี้